สวัสดีค่ะ ผักบ้านๆกับแม่ไหมค่ะ วันนี้แม่ไหมจะพามา ดูผักอะค่ะ ว่าจะแยกผักกาดขาวน้อย เนี่ยแม่ไหมเพาะไว้ เขาก็รู้สึกว่าพอแยกแล้วค่ะ แล้วก็ทำแบบ ง่ายๆเนาะไม่ต้อง มี ที่เพาะเหมือนคนอื่นเขา เพราะว่าเราเพาะกิน นิดๆหน่อยๆค่ะ เนี่ยมีหอย เนี่ย ก็ปลูกรวมๆไว้ค่ะเนี่ยผักชีตั้งโอ ผักชี แล้วก็ กวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ นี่จะให้ เพื่อนๆดูอะไร ผักกาดขาวน้อยเรา นี่ ต้นนี้น่าจะประมาณสัก3 เดือนแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาจะแบบว่า เราเด็ดไปกินไปเรื่อยๆ แล้วคราวนี้แม่ไหมก็เด็ดยอด แล้วเขาก็จะแตกออกมาเหมือนกับ คะน้าเลยค่ะ แล้วก็เก็บกินได้ตลอดเนี่ย นี่อันเก่านะคะนี่แม่ไหมว่าตอเขาจะแก่แล้วแม่ไหมก็เลยเพาะใหม่ ที่แม่ไหมถ่ายลงรอบนู้นนะคะเป็นพี่ของรอบนู้นอีกนะ ที่ผักแต่งบ้านนะคะ อันนี้แม่ไหมก็เลยว่าเขาแก่แล้ว แม่ไหมก็เลย เพาะไว้ต่อเพื่อเราจะได้กินเรื่อยๆเนาะ ไม่ขาดระยะ อันนี้จะเป็นสลัดคอสค่ะ แม่ไหมก็จะ เด็ดไปกิน ไปเรื่อยๆ ค่ะเดี๋ยวเราเอากระถางมาลงเพาะเลยเนาะ แม่ไหมพามาดูผักกาดขาวน้อยค่ะ ที่เรา ลงไว้เมื่อวานตอนเย็นค่ะ พลาสติก อันนี้ก็จะเป็นดินที่แม่ไหมหมักไว้ค่ะ ลงเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยแม่ไหมเอาไว้ในชายคาบ้าน เพราะว่ากลัวแดดจัดจะเอาไว้ในร่ม สัก3 วัน แต่นี้ฝนเขาตกลินๆตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ ตอนนี้5 โมงเช้ายังไม่หยุดเลย เมื่อเช้าแม่ไหมก็เลย ออกมายก ให้โดนฝนเขาจะได้ติดไว แล้วก็ดูหน่อย อันนี้ถ้าใบเขาละอย่างนี้ก็เด็ดออกค่ะ จะได้ไม่พากันล้มเนาะ ตก ทั้งวัน เนี่ยที่แม่ไหมถอนออกจากกระบะนี้แหละค่ะ หว่านไว้ก็จะมีผักชี ตั้งโอ แล้วก็ผักกาดขาวน้อยที่แม่ไหมถ่ายให้ดูค่ะ เนี่ยที่เด็ดยอดไปแล้วเขาก็แตกเนาะ แม่ไหมจะเด็ดยอด เด็ดกินเด็ดไปกินไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็แตก อันนี้เขาเริ่มแก่แล้วแม่ไหมก็เลยลงใหม่ แม่ไหมถอนออกแล้วก็เอาดินเอาฝุ่นมาใส่อีกนะคะ เพราะว่าเวลาเราถอนออกไปแล้วอะต้นเขาจะล้มจะเอ็นล้มอะค่ะ เราก็ต้องเอาดินมาใส่ให้เขาใหม่ ดินแล้วก็ขี้ผสมปุ๋ยขี้วัวนิดหน่อย ช้ำเนี่ยต้นเนี้ย ช้ำก็ถอนทิ้งไปค่ะ แม่ไหมก็ยก หรือว่าพ่อยกกระถางต้นไม้ก็ไม่รู้ค่ะ ตอนยกกระถางต้นไม้ไม่เป็นไรนะ พอแม่ไหมไปก้มเก็บผักขมอะค่ะ หลังซ้นเลยเนี่ย ก้มไม่ได้ <laughs> ก้มมากไม่ได้ค่ะ เนี่ยเราก็เอาผักมาตากฝนเนาะ ฝนกำลังรินๆเนี่ยบรรยากาศดี เขาจะได้งามไว บัว ใบเขาเหลืองเราก็เก็บออก อันนี้ดอกเขาจะสวยไหม ดอกสีเหลือง เอามาใส่กระถางผัก เนี่ยผักกาดเขียวน้อยค่ะเนี่ย แป๊บเดียวโตแม่ไหมย้ายบัว บัวแม่ไหมนี่ก็นี่กำลังปลูกแค่2 เดือนนะคะ อันนี้เขาช้ำแล้ว เพราะว่าเขาออกดอกตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้วค่ะ อันนี้แม่ไหมก็เอาต้นไม้ ไม้มงคลออกมาขยับมาให้โดนฝนค่ะ ใบเขาจะได้สดชื่นนะ ชายชนที่แม่ไหมลงไปคลิปที่แยกหน่อชายชนนะคะ เนี่ยงามมาก มีแค่นี้นะคะเนี่ย เอาไว้ทำพันธุ์ค่ะ จริงแล้วอะถ้าขายก็ขายออกไปได้ แต่แม่ไหมไม่มีพันธุ์แล้ว ขายหมดแล้วค่ะ ขายดีที่สุด อันนี้จะเป็นบอนสีตัวเก่านะคะ แม่ไหมไม่รู้ว่าชื่ออะไร เนี่ยฝนตกปรอยๆอยู่นะคะเนี่ย เอาต้นไม้มา ตากฝนหน่อยค่ะ จะได้สดชื่น พามาดู ผักกาดขาวค่ะ ที่เราปลูกไว้ได้5วันนี้ค่ะ ติดดีแล้วค่ะ ต่อไปก็จะงาม เดี๋ยวให้เขาติดดีกว่านี้เราก็จะใส่ปุ๋ยค่ะ เนี่ย เม็ดกระถิน ร่วงมาก็เกิดค่ะ นี่เป็นดินที่แม่ไหมหมักแล้วก็ เอามาปลูกครั้งแรกเลยค่ะ ตอนที่ช่วงนี้ฝนตกเนาะ เขาก็จะติดง่ายหน่อย ติดหมดแล้วค่ะ เวลาที่เราปลูกอ่ะ แดดบ้านเราจะร้อนเนาะ ถ้าเกิดกลางวันเนี่ย เราก็ แม่ไหมจะใช้ถุงปุ๋ยเนี่ยค่ะ ปิดไปเลยอย่างเงี้ย เอาไม้วาง เงี้ยแหละค่ะ แล้วก็ปิดไปเลยง่ายๆของแม่ไหมเงี้ย ปิดไปเลย พอเรา ตอนเย็นก็มาเปิดออกให้เขาโดนน้ำค้างค่ะ โดนน้ำค้างถ้าฝนตกก็เปิดออก อันนี้แม่ไหมเพิ่งจะปลูกได้2วัน ปลูกใน ตะกร้าสลัดเลยค่ะ เพราะว่าสลัดเนี่ยเห็นไหมเขากำลังยอดพุ่งแล้ว กำลังแบบว่า แม่ไหมก็จะเด็ดกินไปเรื่อยๆ แม่ไหมว่าเขากำลังจะแก่แล้วแม่ไหมก็เลย ข้างล่างเนี่ย มันไม่มีอะไรปลูกใช่ไหมคะ ก็เลยผักกาดขาวน้อยมา ปลูกเลย ติดไวมากเนี่ย อันนี้2วันเองค่ะ ดูซิว่าวันนี้จะเหี่ยวไหม ติดง่ายนะคะ รอให้เขาติดดีๆก่อนแล้วเราก็จะใส่ปุ๋ย พอดี ป้านัดเขาก็ปลูกผักปลอดสารเหมือนกันค่ะ อันนี้ดูเขาจะไม่แข็งแรงเนาะ เดี๋ยวแม่ไหมถอนออกเลยดีกว่า ป้านัดเขาอยู่ชมนัดเขาก็ปลูกผักปลอดสาร ช่วงนี้เขาไม่ได้ปลูกเขาก็เลยบอกเขาก็เลยเอาปุ๋ยเม็ดแต่เป็นปุ๋ย จุลินทรีย์อะค่ะ เขาเอามาให้แม่ไหมลองใส่ เดี๋ยวแม่ไหมจะลองใส่ดู จะเป็นผักกาดเขียวน้อยค่ะ งามมาก อันนี้แม่ไหมถอนไป2 ครั้งแล้วค่ะ พอดี ถ้าคนป่วยเป็นอะไรอย่างเงี้ยมาขอแม่ไหม แม่ไหมก็จะให้นะคะ พอดีพระอาจารย์ท่านป่วยมะเร็งก็ แฟนแกก็ ถ้าเห็นกันก็ให้แกมั่งจ้ะ เหมือนทำบุญในตัวเนาะ เอาไปปั่นให้พระอาจารย์นะ ปั่นเป็นผักอะค่ะ ปั่นเป็นอาหาร ทางสายยางเนาะ เอาไปปั่น อันนี้เขาจะขมเล็กน้อย อันนี้หวานเลยนะคะเนี่ย หวานแล้วก็ ถ้าเขาโตแล้วก็โหกรอบมาก เราก็ถอนออกอย่างนี้เลยค่ะ ถอนนี่รอบที่3แล้วนะคะเนี่ย อันนี้แม่ไหมจะเอาไปกินกับลาบปลาดุก เนี่ย อันนี้แม่ไหมก็หว่านใส่กระบะต้นหอมเลย แป๊บเดียวเขาก็โตแล้วนะ ถอนได้กินเลย แม่ไหมว่าผักเนี่ยปลูกง่ายนะ ปลูกง่าย พอเขาโตแล้วก็ เราก็ไม่ต้องไปดูแลเขามากในหน้าฝนเนี่ย ไม่ได้ขีด อะไรเลยค่ะเนี่ย ไม่ได้ขีด น้ำสะดงสะเดานี่ไม่ได้ขีดเลยค่ะ โอ้อันนี้โต ปกติแม่ไหมก็จะขีดน้ำหมักสะเดามั่ง แต่ช่วงนี้ฝนตกแล้วเขาไม่มี อะไรรบกวนเขาหรอกค่ะ อันนี้เป็น อะไรนะ แม่ไหมก็ลืมชื่อไปอีกละ พอ เขาขึ้นแม่ไหมก็จะปล่อยไว้เลยค่ะ คือเราหว่านไปนานมากเขาก็ไม่ขึ้น พอเขาขึ้นมานี่เราก็ จนลืมชื่อไปแล้วอะค่ะ ปลูกไว้ โตแล้วก็ได้กินไปเรื่อยๆ